คำว่าหนักมันไม่หนักเกินความสามารถแล้วครับถ้าสมมุติเราตั้งใจที่จะทำเพราะความมุ่งมั่นของเราคือตั้งใจที่จะเป็นครูภาษาไทยอยู่แล้วจึงต้องหาทุนทรัพย์ในการเล่าเรียนศึกษาเล่าเรียนสำหรับผมก็ไม่หนักเกินไปครับ นั่นเรามีปูหรือเปล่า นั่นรอคอย
ทำงานหนักนอนน้อย เพราะอยากให้ยายสบายขึ้นบ้าง และนี่คือคนเก่งหัวใจแกร่งคนที่ 874 ต้องทำงานกลางคืน เพราะอยากจะหาปูแสมให้ได้เยอะๆ ทั้งออกเดินหาตามป่าชายเลน และดักไว้อีก 10 กระป๋อง
ปูที่ดักได้ในตอนกลางวันนะครับมันจะดักได้ยากกว่าปูที่จับในตอนกลางคืนครับเพราะตอนกลางคืนปูมันเห็นแสงไฟมันจะเชื่องครับทำให้เราจับง่ายมากกว่าตอนกลางวันครับ คืนหนึ่งก็ได้สัก15ตัว
พ่อแม่และน้องชายไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เยอะกว่าคน
เนสอยู่กับตายาย หลายปีก่อนตาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ยายป่วยเป็นอัมพฤกษ์ เนสดูแลจนยายกลับมาเดินได้อีกครั้ง
ยายเป็นอัมพฤกษ์ลุกขึ้นไม่รอดอันนี้ก็หาข้าวให้กิน แล้วก็ล้างตัวล้างก้นให้ <laughs> เด็กก็ตันยูดีเลี้ยงดูฉันยายดี
ยายเขามุ่งสอนเสมอว่า จงทำทุกวันให้ดีที่สุด เราควรดำเนินชีวิตบนความถูกต้องตั้งใจเรียนเพื่อมีอนาคตที่สดใส เพื่อจะได้มานำมาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงยายเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ครับ
ไอ้เนทดูแลฉันยังเล็กจนโตไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะบอกก็เนทได้เรียนไปลูกไอ้เราจนก็พยายามเรียน เราน้ำตาจะไหล
วันนี้เรียนชั้นม.6 เพราะสู้ชีวิตมาตั้งแต่เล็ก เริ่มจากการเก็บขวดละแวกบ้านและที่โรงเรียน
ทีแรกยังไม่รู้ว่าเขาลำบากนะคะก็เห็นแต่ว่าเด็กคนนี้ตั้งใจเรียนขยัน ก็เลยติดตามจนทั้งปีที่แล้ว ได้เข้ามาเป็นที่ที่ปรึกษาเขาพอเห็นบ้านปุ๊บสลดเลยว่า เอ๊ะเด็กทำไมมันถึงมีแบบบ้านแบบ โทรมมากอะ หลังบ้านมันเป็นป่าชายเลนมันก็มีพวกขยะลอยมาเขาก็เก็บขวดน้ำเนาะไปขายซึ่งก็ได้ 7-8 บาทก็เลยแนะนำว่าโรงเรียนเราขยะมันเยอะหนูเก็บเลยเก็บไปหนูไม่ต้องอายใครเขาก็ทำได้ครูก็เลยเห็นว่าเด็กคนนี้สมควรสนับสนุนเขาว่าในเรื่องการศึกษาเป็นเด็กที่ขาดโอกาส แต่พยายามจะหาโอกาสให้กับตัวเองตลอด
ตอนนี้ได้งานรับจ้างที่มั่นคงกว่าเดิม ทำงานวันหยุดเสาร์อาทิตย์และปิดเทอม เริ่มงานตั้งแต่ตี 5ถึง 6 โมงเย็น
มันยากอะมันไม่ยากอะแต่มันเหนื่อย เพราะบางทีมันก็2-3 ตันบางทีมันก็6-7 ตันเนี่ย ต่างเขาเรียนม.2อะเด็กขยันแล้วมัน ตังไม่ค่อยใช้แบบว่าขี้เหนียวอะ
คนงานชายจะยกกุ้งให้กับคนงานผู้หญิงที่คอยคัดขนาด ทำงานที่นี่มาตั้งแต่ชั้นม.2
7 8 ไม่ใช่ตัวแดงครับ 9
ต้องยกกุ้งตะกร้าละ 25 กิโลกรัม
ตอนแรกๆที่ทำกุ้งใช่ไหมครับคือยกตะกร้ามาพักไว้ที่อกเพราะว่าเรายังไม่มีความชำนาญจึงทำให้เมื่อกลับบ้านไปก็รู้สึกเจ็บอกแต่พอเมื่อเราทำไปเรื่อยๆแล้วเราไม่ต้องมาพักไว้ที่อกเราก็สามารถยกขึ้นแผงได้เลยครับ ก็เหนื่อยนะครับวันหนึ่งก็ยกประมาณ 70-80 ตะกร้าครับ อันดับหนึ่งคือครอบครัว เราต้องหาวิธีการหาเงินเพื่อให้มาเลี้ยงครอบครัวอีกอย่างหนึ่งอยู่กับยายยายก็ไม่มีอาชีพไม่มีรายได้เราจึงต้องหารายได้พิเศษเพื่อมาส่งเสียตัวเองเรียนครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะทำได้หากเรามีความมานะพยายามอย่างเช่นตอนม.4 ความมุ่งหวังว่าเนี่ยอยากได้เรียนเกรดเฉลี่ย 4.00 เนี่ยก็ตั้งใจเรียนมาตั้งแต่ม.4 เทอม 2 ม.5 เทอม 1 ม.5 เทอม 2 ทั้ง 3 เทอมนี้เนี่ยก็ได้เกรดเฉลี่ย 4.00 ตามที่ใจหวังเลยครับ เพราะด้วยความมานะพยายามของเราคือการอ่านหนังสือยอมอดหลับอดนอนก็เพื่ออนาคตที่สดใสในวันข้างหน้าครับ
เนสมีความสามารถด้านภาษาไทย และเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับจังหวัดและระดับภาค ความฝันของเนสคืออยากเป็นครู
คือมีไอดอล ก็คืออาจารย์ระยะชาญกิจที่ให้คำปรึกษาทั้งเรื่องการเรียน การศึกษา หรือว่าแม้กระทั่งอุปสรรค หรือปัญหาในครอบครัว เขาก็สามารถที่จะให้คำแนะนำได้ตามคำเหมาะสมหรือสภาพของความเป็นครูและความเป็นนักเรียน หรือความเป็นศิษย์ร่วมกันครับ อันดับหนึ่งคือเราต้องจัดสรรเวลาให้ถูกต้องว่าการเรียนคือการเรียน การทำงานคือการทำงาน ที่ทำงานก็เพื่อจะหาเงินไปส่งเสียหรือว่าเล่าเรียนในการเรียนครับ นี่คือจุดประสงค์หลัก
ขอให้เรียนเก่งๆเพราะอนาคตเรายังอยู่ยาวไกล จะได้ดูแลพ่อแม่ดูแลยายก็อยากให้เขาเป็นครูด้วยนะก็บอกว่า ยายจะเพิ่งเป็นไงรอเขาเป็นครูก่อนเราอยากให้เขาเป็นครู เราพยายามสู้หลาน
ประสบการณ์ชีวิตเนี่ย ในโรงเรียนในห้องเรียนไม่มีแต่เขาหาเองได้นะผมเชื่อว่าเด็กคนนี้ต่อไปในอนาคตเนี่ยจะเป็นผู้ใหญ่ที่ แกร่งนะสามารถอยู่ในสังคมโลกปัจจุบันซึ่งปัจจุบันเนี่ยสังคมมันซับซ้อนมากมายนะครับยินดีส่งเสริมเขานะครับในขณะอยู่ที่นี่แล้วก็จะดูแลเป็นกำลังใจให้กับ
ทางอ้อมครับ
เขาต่อไปในอนาคต
ไม่กลัวความเหนื่อย เพราะทุกความรับผิดชอบเป็นสิ่งที่เนสทำด้วยความตั้งใจที่อยากจะดูแลคนในครอบครัวให้ดีขึ้นกว่าเดิม
การทำงานผมว่า มันไม่ใช่อุปสรรคในการเรียนผมว่ามันไม่เหนื่อยเลยครับ ไม่เท่าเหนื่อยเท่ากับที่เขาเลี้ยงเรามา จนถึงปัจจุบันนี้ เราคิดว่าเรื่องแค่นี้ที่เราทำคือการเรียนกับการทำงานว่างหรือว่าการหารายได้เสริมรายได้พิเศษถือว่าไม่เป็นเรื่องที่ใหญ่หรือเป็นเรื่องที่หนักเลยครับ เราทำงานเนี่ยเพื่อตอบแทนเขาแต่สำหรับคำพูดที่ว่าทำงานหนักมันไม่หนักเลยเพราะว่าเขาเลี้ยงเราหนักกว่าครับ
มืออ่อนเยาว์เจ้าทากทางเท้าบอบบางต้องเดินทางไกลบ่าน้อยๆแบกหนักเกินไหวน้ำใสใสไหลจากดวงตา ในดวงใจอันปวดร้าวมีดวงดาวทรนงเหนื่อยอ่อนล้าศรัทธายังคงดำรงแสงแห่งความดีงาม
โครงการสานรักโดย
เจ็บปวดเพียงใด
AIS เป็นกำลังใจให้เนส
ขอดวงใจอย่ากลัว
ชนะชัยสุขยิ่งโดยมอบทุนการศึกษาให้จนกระทั่งเรียนจบในระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า
ถ้ากลัวอย่าท้อถ้าท้ออย่าถอย
พร้อมกันนี้ได้มอบทุนช่วยเหลือให้กับครอบครัว และโครงการสานรักได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนท่าใหม่ภูลสวัสดิ์ราชนุกูล จังหวัดจันทบุรีด้วย เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเรานำเสนอเรื่องราวของน้องเปาอายุ 9 ขวบ ที่อาศัยอยู่กับยายและน้องสาวในบ้านที่ใกล้จะพัง ความช่วยเหลือจากผู้ชมทางบ้านทำให้วันนี้พวกเขาได้บ้านหลังใหม่
ยายเก็บก่อนให้หน่อย
เปารับจ้างทั่วไปและตามยายไปทุกที่ที่มีงานทำตั้งแต่เด็ก เสาร์อาทิตย์จะไปช่วยกันรับจ้างปลูกมันสำปะหลัง เปาตัวเล็กกว่าทุกคนในไร่ แต่ตั้งใจทำงาน ทุกครั้งที่ไปรับจ้าง เปาจะพาน้องสาววัย 3 ขวบไปทำงานและเล่นด้วยกัน ยายเคยบอกไว้ว่าหลังจบป.6 ไม่แน่ใจว่าจะให้เปาและน้องได้เรียนต่อหรือไม่ เพราะอยากเก็บเงินไว้ซ่อมแซมบ้านที่ผุพัง จากบ้านหลังเดิมที่ทรุดโทรมมาก วันนี้ครอบครัวของเปามีบ้านที่แข็งแรงมากกว่าเดิม จากความช่วยเหลือของผู้ชม
หลังคาไม่รั่วครับ ไม่ตายแล้วไม่ตายนะ ขอขอบคุณพวกพี่ๆที่มาสร้างบ้านให้ผมนะครับ
เปาและครอบครัวได้บ้านที่มั่นคงขึ้น เพราะความช่วยเหลือจากสังคม ถ้าเราทุกคนคือเครือข่ายชีวิตของเด็กๆก็จะดีขึ้น พบเห็นคนเก่งหัวใจแกร่งบอกมานะคะที่แฟนเพจสานรักคนเก่งหัวใจแกร่ง และอย่าลืมช่วยกันชมและแชร์เรื่องราวของเด็กๆ สวัสดีค่ะ
อยู่ เคียงข้างเธอ